เลิกดูยอดไลค์เวลาเราลงโฆษณาใน Facebook กันนะครับ วันนี้ครับผมอยากจะมารณรงค์แล้วก็เชิญชวนทุกท่านเลยนะครับ เวลาที่เราลงโฆษณาบน Facebook เนี่ยจากที่ผมสอนแล้วก็คุยกับ นักธุรกิจ SME มาหลายท่านเนี่ยก็ยังมีหลายท่านที่ยึดติดอยู่กับยอดไลค์บนการโฆษณาบน Facebook นะครับ หลายท่านยังให้ความสำคัญกับ จำนวนยอดไลค์ที่จะมา Follow มาติดตามเราในหน้าแฟนเพจเมื่อเรายิงโฆษณาไป หรือบางท่านก็ยังให้ความสำคัญมากๆ กับเวลาที่เรายิงโฆษณาไปในแต่ละโพสต์ แล้วเราก็จะใส่ใจกับยอดไลค์หรือจะเป็นยอดคอมเมนต์แชร์ก็ตามทีนะครับ บางท่านก็เลือกที่จะไปเปรียบเทียบ ยอดไลค์คอมเมนต์แชร์โพสต์ตัวเองกับโพสต์ของคู่แข่งนะครับ ว่าเขาได้เยอะกว่าเนี่ยเขาได้เยอะมากเลย แปลว่ายอดขายเขาต้องดีกว่ากำไรเขาต้องดีกว่า ซึ่งความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะครับ และส่วนใหญ่มันจะมักจะไม่ใช่ด้วย คือต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่า Facebook เนี่ยเขามีการเก็บข้อมูลสถิตินะครับว่าคนที่มาเห็นโฆษณาและสุดท้ายก็มาซื้อสินค้าเนี่ยเขามีสถิติว่าที่ตลาดไทยเนี่ยนะครับ 90% ของคนที่ซื้อสินค้าผ่านการเห็นโฆษณาบน Facebook เนี่ยไม่ไลค์ไม่คอมเมนต์แล้วก็ไม่แชร์ ไม่ทำอะไรสักอย่างเลยนะครับ แต่ซื้อของ 90% ของคนเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณฟังอันนี้แล้วคุณรู้สึกว่าค้านความรู้สึกเนี่ยคุณลองถามตัวเองก็ได้ว่า วันที่คุณซื้อของชิ้นล่าสุดอ่ะ คุณกดไลค์แฟนเพจเพจนั้นหรือเปล่า คุณได้ไลค์โพสต์นั้นหรือเปล่า คุณได้คอมเมนต์ถาม ในโพสต์นั้นหรือเปล่านะครับ หลายคนเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้ทำด้วยซ้ำไปเวลาที่ตัวเองซื้อของจากการเห็นโฆษณาบน Facebook นะครับ สิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำคืออะไรครับ ก็คือถ้าอยากซื้อจริงๆเนี่ยก็ทักเข้าไปใน inbox เลยใช่ไหมครับ แล้วก็ถามซื้อสินค้าเลยนะครับ ส่วนใหญ่น้อยมากที่จะคอมเมนต์แล้วก็รอให้แอดมิน มาคอมเมนต์ตอบแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันในคอมเมนต์แล้วก็สั่งซื้อของนะครับ พฤติกรรมมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น แล้วก็พฤติกรรมตลาดไทยเนี่ยก็น่าแปลกอย่างหนึ่งตรงที่ และคนส่วนใหญ่ที่คอมเมนต์ใน Facebook อ่ะ ก็ไม่ค่อยซื้อนะครับ <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ โดยส่วนใหญ่จะมาถามแล้วก็เงียบไปนะครับ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นน่าจะไม่ใช่ทุกคนนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า คนคอมเมนต์คนสอบถามในโพสต์เนี่ยไม่ซื้อ นะครับ และคนที่ซื้อก็มักจะไม่คอมเมนต์นะครับ แต่โพสต์ที่คอมเมนต์เยอะ ไลค์เยอะแชร์เยอะ หลายๆครั้งเนี่ยก็อาจจะแปลว่ามีคนสนใจเยอะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่ายอดขายจะเยอะกว่าอีกโพสต์ที่คนคอมเมนต์แชร์น้อยเสมอไปนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือคนทักไปก็ไปซื้อเลยนะฮะ แล้วก็มีองค์ประกอบอีกหลายอย่าง เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมา ให้รายละเอียดเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ